สวัสดีค่ะ ใน Deep Dive วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่หลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันดี AEONTS หรือ อิออน ธนสินทรัพย์นะคะ เรามีข้อมูลวิเคราะห์มาพอสมควรเลยค่ะ ก็จะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วธุรกิจเขาทำอะไรกันแน่ รายได้มาจากไหน การเงินเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญเลยอนาคตเขามีโอกาส มีความท้าทายอะไรรออยู่บ้าง
ครับ สวัสดีครับ ก็ AEONTS อย่างที่ทราบกันเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อรายย่อยนะครับ ที่ไม่ใช่แบงก์หรือ non bank มาจากญี่ปุ่น ธุรกิจหลักๆ เขาเอ่อมีอยู่ สาม ส่วนนะครับ ก็คือบัตรเครดิต อันนี้เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็มีสินเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็อีกอันคือสินเชื่อเช่าซื้อ พวกผ่อนสินค้าตามร้านค้าต่างๆ ครับ
อือหือ ฟังดูเหมือนบริการเขาเยอะนะคะ แล้วอย่างนี้รายได้หลักจริง ๆ นี้มาจากส่วนไหนมากที่สุดคะ
ถ้าดูตามสัดส่วนนะครับ น้ำหนักจะเทไปที่บัตรเครดิตเลยครับ ประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ รองลงมาก็เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล อันนี้ก็เยอะเหมือนกันประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกเช่าซื้อกับอื่นๆ รวมๆกันก็ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ถ้ารวมบัตรเครดิตกับสินเชื่อส่วนบุคคล นี่ก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยสิคะ แปลว่าเอ่อรายได้ส่วนใหญ่ผูกกับ สอง ตัวนี้มาก ๆ ก็น่าจะแปลว่าธุรกิจค่อนข้างอ่อนไหวตามสภาพเศรษฐกิจเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญเลย คือธุรกิจเขาเนี่ยอ่อนไหวตามภาวะเศรษฐกิจกำลังซื้อของผู้คน เศรษฐกิจดี คนกล้าใช้จ่าย กล้ากู้ AEONTS ก็โตตาม แต่กลับกันถ้าเศรษฐกิจซบเซา อันนี้กระทบชัดเจนเลยครับ จัดเป็นหุ้นที่อิงกับวัฏจักรเศรษฐกิจ หรือที่เรียกว่า cyclical stock ได้เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นหุ้นตามรอบเศรษฐกิจ แล้วในแง่สถานการณ์เงินล่ะคะ คือทำธุรกิจปล่อยสินเชื่อเนี่ย ปกติก็น่าจะมีหนี้สินค่อนข้างสูง ตรงนี้ AEONTS เขาบริหารจัดการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือการมีหนี้สินสูงเนี่ยเป็นธรรมชาติของธุรกิจนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้องไปกู้เงินมาเพื่อมาปล่อยกู้ต่ออีกที แต่จากข้อมูลที่ดูมาเนี่ย AEONTS เขาก็บริหารจัดการหนี้ได้เอ่อค่อนข้างดีนะครับ ตัวอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ ดี อี ratio เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ยังควบคุมได้ ไม่ได้น่ากังวลมากนักเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมเดียวกัน ส่วนสภาพคล่อง จริงๆ เขาไม่ได้ถือเงินสดไว้เยอะมากนะครับ แต่ก็จะเน้นรักษาสภาพคล่องให้พอหมุนเวียน พอสำหรับดำเนินงานชำระหนี้ ซึ่งที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดีมาตลอด
อืม ดูเหมือนการบริหารจัดการภายในเขาก็ทำได้ดีพอสมควรนะคะ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าบ้างล่ะคะ โอกาสของ AEONTS ยังมีอยู่ไหมคะ ในยุคที่แบบการแข่งขันสูงมาก
อื อืมโอกาสก็ก็ยังพอมีอยู่ครับ อย่างแรกเลยคือ ถ้าเศรษฐกิจมันฟื้นตัวจริง ๆ นะครับ การบริโภค การใช้จ่าย การขอสินเชื่อ มันก็น่าจะกลับมา อันนี้ก็เป็นผลบวกโดยตรงเลย อย่างที่ สอง คือการขยายธุรกิจไปต่างประเทศ กลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี นะครับ กัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม พวกนี้ตลาดยังมีศักยภาพให้เติบโตได้อีกเยอะ แล้วก็ สาม คือการปรับตัวเข้าสู่ดิจิทัลหรือ Digital Transformation ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เช่นการทำแอปพลิเคชัน การอนุมัติออนไลน์ให้มันเร็วขึ้นอะไรพวกนี้ก็ช่วยลดต้นทุนได้ และก็เข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้นครับ
อืม การขยายไป ซี แอล เอ็ม วี ก็น่าสนใจนะคะ แต่การแข่งขันกับเจ้าถิ่น หรือรายใหญ่อื่น ๆ ที่ไปก่อนหน้า ก็คงไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ แล้วเรื่องปรับตัวสู่ดิจิตอลนี่ล่ะคะ จะสู้พวก FinTech ใหม่ ๆ ที่เขาเกิดมาพร้อมเทคโนโลยีเลยได้ทันเหรอคะ ฟังดูความท้าทายก็หนักหน่วงไม่แพ้กันเลย
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก ความท้าทายต้องบอกว่าหนักหน่วงจริง ๆ ครับ การแข่งขันนี่รุนแรงมาก ทั้งจากธนาคารด้วยกันเอง non-bank อื่น ๆ แล้วก็โดยเฉพาะเลยคือกลุ่ม FinTech หรือ Digital Lending ที่เขาใช้เทคโนโลยีเข้ามาเจาะตลาดเร็วมาก อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่เลยครับ
นอกจากเรื่องคู่แข่งแล้ว มีความเสี่ยงอะไรอีกไหมคะ ที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษสำหรับ AEONTS
ปัญหาใหญ่ที่ต้องจับตาเลยก็คือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ครับ คือถ้าเศรษฐกิจมันชะลอตัวลงเนี่ย ความสามารถในการชำระหนี้ของลูกค้าก็จะลดลง NPL ก็มีโอกาสสูงขึ้น อันนี้กระทบกำไรโดยตรงเลย นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องกฎระเบียบของภาครัฐ อย่างเช่น การคุมเพดานดอกเบี้ยสินเชื่อต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเร็วมากครับ ตอนนี้เราจะเห็นบริการซื้อก่อนจ่ายทีหลัง หรือ Buy Now Pay Later บี เอ็น พี แอล เนี่ยกำลังมาแรงมากๆครับ อันนี้ถือเป็นคู่แข่งโดยตรงที่น่ากลัวเลยครับ
โห ฟังดูเหมือนเจอศึกหลายด้านเลยนะคะ ทั้งคู่แข่ง ทั้ง NPL กฎเกณฑ์ แล้วก็เทรนด์ใหม่อย่าง บี เอ็น พี แอล อีก แล้วถ้าสมมุติเราเป็นนักลงทุน เราควรมองหุ้นตัวนี้ในมุมไหนดีคะ
ครับ ถ้าเป็นนักลงทุนสายเน้นคุณค่าหรือ VI นะครับ ก็ต้องมองว่านี่คือหุ้นวัฏจักรตัวหนึ่ง จุดแข็งเขาก็มี คือแบรนด์แข็งแกร่ง มีฐานลูกค้าเดิมเยอะ แต่คำถามสำคัญเลยคือ เขาจะปรับตัวสู้กับเทคโนโลยี กับการแข่งขันที่มันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ได้แค่ไหน ถ้าทำได้ก็ยังไปต่อได้ แต่ถ้าปรับตัวช้า อันนี้ก็เสี่ยงครับ ส่วนถ้าเป็นนักลงทุนสายเทคนิคหรือดูกราฟเป็นหลักเนี่ย ราคาหุ้นก็น่าจะผันผวนค่อนข้างมาก ตามภาวะเศรษฐกิจ และก็ตัวเลข NPL ที่ประกาศออกมา คงต้องอาศัยการจับจังหวะ แล้วก็ติดตามข่าวสารเศรษฐกิจมหภาคอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ค่ะ เข้าใจภาพรวมมากขึ้นเลยค่ะ สรุปก็คือ AEONTS เป็นผู้นำสินเชื่อรายย่อยในไทย ที่รายได้หลักๆ ยังคงมาจากบัตรเครดิตกับสินเชื่อส่วนบุคคลทำให้ผลประกอบการค่อนข้างผูกกับภาวะเศรษฐกิจ มีโอกาสเติบโตถ้าเศรษฐกิจฟื้น แล้วก็จากการขยายตลาดไป ซี แอล เอ็ม วี แต่ก็เจอกับความท้าทายรอบด้านจริง ๆ ทั้งการแข่งขันจาก FinTech ที่มาแรง ปัญหา NPL ที่อาจจะเพิ่มขึ้น กฎระเบียบต่างๆ แล้วก็เทรนด์ใหม่อย่าง บี เอ็น พี แอล อนาคตจริง ๆ ก็คงขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวเข้าสู่ดิจิทัล แล้วก็การบริหารจัดการความเสี่ยงพวกนี้ล่ะค่ะ
ใช่เลยครับ และคำถามที่เราอาจจะอยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ก็คือในโลกยุคปัจจุบันที่บริการอย่าง บี เอ็น พี แอล หรือสินเชื่อดิจิทัลต่างๆ มันเข้าถึงง่าย แล้วก็เติบโตเร็วมากๆขนาดนี้ ไอโมเดลธุรกิจสินเชื่อแบบที่ AEONTS ทำมานานเนี่ย มันจะยังสามารถแข่งขัน แล้วก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆจริง ๆ ภายในองค์กร เพื่อสร้างการเติบโตในอนาคตต่อไปครับ